สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Phueksa Ribbon Art and Craft กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ปุ้มจะพาเพื่อนๆมาทำดอก Miss You ค่ะ นี่นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ดูสวยใช่ไหมคะ ดูแปลกตาดีเนาะ แต่ว่าวิธีการทำไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ดอก Miss You เนี่ยเราสามารถทำเป็นตัวเปล่าไว้สำหรับใส่เหรียญได้ทีหลังด้วยนะ นี่นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ้มด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำกันได้เลยค่ะสำหรับอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็ยังมีเพียงแค่สองอย่างเช่นเดิมนะคะ ก็คือกรรไกรนะคะ แล้วก็ริบบิ้นนะคะ วันนี้นะ ปุ้มใช้เป็นริบบิ้นกากเพชรนะคะ เป็นเบอร์สองนะ นี่เห็นไหมเอ่ย เป็นสีเขียวอ่อนนะคะ นี่นะ อันนี้ปุ้มตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ ความยาวเส้นละ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรค่ะวิธีการทำนะคะ ก็จับปลายให้เท่ากันเนาะ แล้วก็เราจะมาพับริบบิ้นนะคะ โดยเราหันด้านที่มันเป็นกากเพชรออกนะคะ แบบนี้นะ ให้ปลายทั้งสองด้านนะคะ ห่างกันประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ นี่ แล้วเราก็พลิกเอาด้านที่ยาวกว่ามาไว้ด้านบนนะคะ แบบนี้นะ แล้วเราก็กดตรงนี้ค่ะตรงส่วนงอของริบบิ้นตรงนี้ให้เป็นรอยพับนะคะ เราจะได้ขึ้นฐานสี่กันเลยเนาะ ค่ะ ต่อไปเราจะขึ้นฐานสี่นะคะ โดยวิธีการขึ้นฐานสี่นะคะ ก็คือหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ เส้นที่สองนะคะ คล้องเส้นที่หนึ่งแบบนี้ เส้นที่สามค่ะ คล้องเส้นที่สองเส้นสุดท้ายนะคะ สอดในห่วงของเส้นที่หนึ่ง แล้วหยิบเส้นที่สามลอดเข้ามาในห่วงค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับเลย มันก็จะล็อกกันนะคะ เป็นฐานสี่พอดีนะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการขึ้นฐานแปดนะคะ โดยเราหยิบเฉพาะริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ แล้วก็พลิกขึ้นไปแบบนี้ค่ะ เฉียงขึ้นไปนะ เริ่มจะยึดมุมตรงข้ามตรงนี้เป็นหลักนะคะ นี่นะคะ เราก็ทำทั้งสี่เส้นเลยค่ะ หยิบเฉพาะเส้นด้านบนนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เราจะต้องสอดใต้เส้นที่หนึ่งแบบนี้เพื่อที่มันจะได้ล็อกริบบิ้นเราพอดีค่ะ นี่นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้เป็นริบบิ้นฐานแปดนะคะ ก็จะมีแปดเส้นแล้วนะ วิธีการทำนะคะ เราก็จะเริ่มจากการหยิบริบบิ้นขึ้นมาสี่เส้นค่ะ โดยเราจะหยิบแบบนี้นะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองนะคะ หยิบมาทับเส้นที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ ไขว้ทับไปเลยนะ เส้นที่สามนะคะ ทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ ทับเส้นที่สามแบบนี้นะ ใช้สี่เส้นนะคะ จากนั้นนะคะ เราเอาเส้นด้านใน ปล่อยลงเลยค่ะ แล้วก็หยิบเส้นด้านล่างอันนี้นะคะ ขึ้นมาทับ มีสี่เส้นใช่ไหมคะ ด้านบนมีสี่เส้นเนาะ เราปล่อยลงค่ะ เอาด้านล่างขึ้นมาทับ ปล่อยลง เอาด้านล่างขึ้นมาทับ ปล่อยลง ด้านล่างขึ้นมาทับ ปล่อยลง ทีนี้มันจะไม่มีเส้นให้เอาขึ้นมาทับแล้วนะคะ เราก็จะใช้เส้นด้านในเส้นถัดมานะคะ สอดเข้ามาในห่วงของเส้นด้านข้างนะคะ นี่เส้นด้านข้างที่อยู่ข้างล่างเส้นเมื่อกี้ที่เราพาดลงนะคะ เราก็หยิบมาแล้วเราก็สอดไปเลยค่ะ ลอดริบบิ้นหนึ่งเส้นเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ ก็ดึงเลย จากนั้นนะคะ เส้นด้านในเส้นถัดมานะคะ เราก็สอดเข้าช่องเดียวกันค่ะ ลอดริบบิ้นสองเส้น นี่นะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เราสอดเข้าช่องเดียวกัน แต่ลอดริบบิ้นสามเส้นค่ะ นี่นะคะ เราก็ดึงให้กระชับเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่นะ จากนั้นนะคะพลิกกลับมา พลิกกลับมานะคะ แล้วทีนี้เราก็จะทำการพาดริบบิ้นเลยนะคะ โดยที่ อ่า ผมจะพาดริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จะพาดเส้นนี้นะ แล้วทีนี้นะคะ ให้นับทางด้านขวามือไปสามเส้นนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ก็เอาริบบิ้นนะคะ พาดมาตรงนี้ แค่นี้นะคะ แล้วก็จะทำวนไปทางด้านซ้ายนะคะ มันก็จะพาดลงมาถัดๆกันนะคะ ก็ทำไปค่ะ พอเราทำมาสี่เส้นนะคะ พาดลงมาสี่เส้นแล้วนะคะ มันจะไม่มีเส้นขั้นให้เราพาดแล้วเนาะ ให้เราหยิบเส้นถัดมานะคะ สอดเข้านี่เลยค่ะ เข้าช่องตรงนี้นะคะ ลอดริบบิ้นหนึ่งเส้นค่ะ เส้นถัดมานะคะ หยิบโค้งมานะคะ ลอดริบบิ้นสองเส้นค่ะ เส้นที่สามนะคะ สอดลอดริบบิ้นสามเส้นค่ะ และเส้นสุดท้ายนะคะ สอดเข้ามาลอดริบบิ้นสี่เส้นค่ะ นี่นะคะ เราพลิกกลับมานะคะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับเลยค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ นะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ โดยเราก็จะสอดไปตามลายริบบิ้นนะคะ นี่นะคะ ก็คือหยิบริบบิ้นขึ้นมานะคะ แล้วก็สอดไปเลยค่ะ มันจะลอดริบบิ้นสามเส้นนะคะ ก็สอดไป นี่เห็นไหม มันจะลอดริบบิ้นสามเส้นนะคะ มาออกตรงนี้ค่ะ เราก็ต้องสอดเก็บให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราสอดครบแปดเส้นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องมาสอดทำกลีบนะคะ ก็คือสอดเก็บไปตามกลีบนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ ซึ่งวิธีการสอดนะคะ เราก็สอดไปเลยค่ะ มันจะลอดริบบิ้นสี่เส้นนะคะ นี่ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ มันจะมาออกช่องนี้พอดีนะคะ นี่ เราก็สอดเก็บให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ มันจะต้องลอดริบบิ้นสี่เส้นนะคะ ก็จะสังเกตว่ามันจะออกช่องถัดๆกันมานะคะ หนึ่งช่องมีริบบิ้นออกหนึ่งเส้นนะคะ ถ้าออกเกินหนึ่งเส้นแสดงว่าเราสอดผิดนะคะ เราต้องไปไล่เช็คใหม่เนาะ นี่นะคะ ก็ไล่ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบนะคะ นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาทำกลีบนี้กันค่ะ กลีบด้านข้างแบบนี้นะคะ วิธีการนะคะ เราก็เอาริบบิ้นนะคะ เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เริ่มที่เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ นี่นะคะ โค้งริบบิ้นขึ้นมาค่ะ นี่ แค่นี้นะคะ อีกรอบนึงนะคะ ก็คือ โค้งริบบิ้นนะคะ อ่ะ ข้างนี้ก็ได้ นี่นะคะ โค้งริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ก็พลิกริบบิ้นโค้งนะคะ กลับไปทางด้านหลัง แบบนี้นะคะ เห็นไหม แล้วทีนี้ก็ให้เราสอดลงตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหมมันจะมีช่องนะคะ นี่ ให้เราสอดลงช่องนี้เลยค่ะ ให้ริบบิ้นนะคะ ให้ริบบิ้นที่เราสอดเนี่ยลอดริบบิ้นข้างล่างเพียงหนึ่งเส้นเท่านั้นนะคะ นี่มันก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ เห็นไหม อ่ะ อีกรอบนึงนะคะ ริบบิ้นนะคะ วนขึ้นมาข้างบน แบบนี้นะ แล้วนะคะ พลิกริบบิ้นไปทางด้านหลัง วนนะคะ วนริบบิ้นหนึ่งรอบ ก็คือม้วนกลับไปหนึ่งรอบนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดนะคะ นี่ปุ้มจะม้วนแบบนี้นะ เห็นไหมว่าพอปุ้มโค้งขึ้นมานะคะ ปุ้มก็จะจับริบบิ้นพลิก เอาด้านเรียบขึ้นมานะคะ แล้วปุ้มก็จะหมุน หมุนริบบิ้นนะคะ บิดหมุนริบบิ้นไปทางซ้ายมือหนึ่งรอบแบบนี้ค่ะ เห็นไหม ด้านเรียบมันก็จะกลับมานะคะ แล้วก็สอดลงตรงนี้เลยค่ะ นี่ แล้วก็ดึงนะคะ นี่เห็นไหม แล้วก็จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ เราก็ทำไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ ม้วนขึ้นมาหนึ่งรอบนะคะ พลิกริบบิ้นบิดไปทางด้านซ้ายหนึ่งรอบ แล้วก็สอดลอดริบบิ้นหนึ่งเส้นนะคะ เรายังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ แต่ว่าเราแค่ดึงให้มันเป็นทรงก่อนก็พอเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดทรงอีกหนึ่งรอบนะคะ ใช้นิ้วหัวแม่มือทางด้านซ้ายนะคะ กดใต้ริบบิ้นนะคะ เพื่อที่จะบังคับให้ริบบิ้นลอดออกมานะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เราก็บังคับให้ออกอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็พลิกกลับมานะคะ แล้วทีนี้เราก็ค่อยๆดึงเพื่อที่เราจะจัดกลีบนะคะ กลีบเล็กกลีบใหญ่นะคะ จัดตามใจเพื่อนๆเลยนะคะ ปุ้มก็จะจัดกลีบประมาณนี้นะคะ กลีบไหนยังไม่เท่าเพื่อนนะคะ เราก็ยังสามารถดึงจากตรงนี้ได้เนาะ ความแหลมนะคะ ความโค้งของกลีบแต่ละกลีบนะคะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะพลิกมานะคะ เพื่อที่เราจะเก็บริบบิ้นนะคะ โดยวิธีการเก็บริบบิ้นของเรานะคะ นี่นะคะ ริบบิ้นส่วนที่เหลือนะคะ เราก็ จะสอดเก็บนะคะ นี่นะคะ มันก็จะมาโผล่ตรงนี้พอดีระหว่างกลีบนะคะ ก็ดึงขึ้น นี่นะคะ เราก็เก็บไปให้ครบทุกเส้นเลยค่ะ ริบบิ้นนะคะ ใครจะตัดเผื่อก็ได้นะคะ จากที่ต้นคลิปเนาะ ปุ้มบอกว่าความยาวประมาณ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ เราอาจจะตัดเผื่อเป็น แปดสิบ เซนติเมตรเลยก็ได้นะ นี่นะคะ หรือถ้าใครไม่ถนัดนะคะ ก็ใช้แหนบช่วยดึงแบบนี้ได้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะ นี่นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่ ริบบิ้นส่วนที่เหลือนะคะ เราตัดทิ้งได้เลยนะ แต่ว่าให้เราระวังกลีบนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เราตัดประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะตัดชิดเข้าไปก็ได้เลยนะ แต่ว่าให้เราระวังกลีบนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับดอกชื่นฤทัยของเรานะคะ นี่ ทำง่ายนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็มีความแปลกตาด้วยเนาะ กลีบแบบนี้นะคะ ปุ้มยังไม่เคยสอนทำมาก่อนเลยนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะที่ปุ้มสอนทำกลีบแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์ ข้อสงสัย ข้อซักถามนะคะ หรือว่าจะเป็นคำแนะนำติชมนะคะ คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะ ปุ้มยินดีรับฟังหมดเลยนะคะ หรือว่าใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ อยากจะเข้ามาอวดฝีมือนะคะ เข้าไปอวดฝีมือกันได้ที่ แฟนเพจ Facebook Phueksa Ribbon Art and Craft เลยนะคะ นี่เป็นเพจนี้เลยนะ สามารถเข้าไปอวดฝีมือให้พวกเราได้ชมกันได้นะคะ คลิปหน้าปุ้มจะพาไปทำอะไร อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ปุ้มได้ชื่นใจด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุ้มคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ